ครับก็เรียนท่านอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะฮะท่านโสพลนะครับ ท่านวิทยากรที่มาพูดในงานประจำปีในวันนี้นะครับ แล้วก็ผู้ร่วมการประชุมที่มาจากทุกภาคนะฮะที่ผมทราบนะครับ พวกที่เราทำงานเกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับ ในวันนี้นะฮะก็ด้วยความเคารพนะครับ ผมอยากจะเรียนพวกเรานะครับ ผมมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่ได้มาเจอพวกเราในวันนี้นะครับ เพราะว่าหลายปีแล้วเนี่ยตั้งแต่มีโควิดก็ได้มาไม่ได้มาเจอกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยที่ให้ผมมาพูดนะครับในเรื่องของการจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับ สู่การเป้าหมายของยุทธศาสตร์ชาติและการพัฒนาของประเทศนะครับ ซึ่งเป็นหัวข้อที่มีความสำคัญอย่างมากนะตามที่จริงผมเองเนี่ยกับกรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งเนี่ยผมมีความผูกพันมาเยอะนะอยากจะเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งซึ่งบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้ทราบนะครับ ถ้าเราย้อนหลังไปสักปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับในช่วงนั้นเนี่ยท่านประพัฒน์เนี่ยนะปัญญาชรักษ์เนี่ยฮะซึ่งท่านเป็นรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก็มีแนวนะครับนโยบายรัฐบาลเนี่ยจะแบ่งของกรมต่างๆ ที่ดูแลเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติออกเป็นสามกรมนะฮะอันหนึ่งก็คือกรมป่าไม้ให้ดูแลเรื่องของป่าไม้นะครับ ของชาติ อันที่สองก็กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับซึ่งดูแลในเรื่องของอุทยานแห่งชาติทั้งทางทะเลและทางบก แล้วก็กรมที่สามก็คือกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเนี่ยนะครับ ซึ่งท่านรัฐมนตรีประพัฒน์บอกว่าอาจารย์ช่วยมาดูในเรื่องของโครงสร้าง ดูเรื่องของภารกิจของกรม เพราะว่าจะแยกให้เป็นชัดเจนนะผมก็รับ ที่จะดำเนินการให้นะในที่สุดนะฮะในปีในวันที่สองตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ย ก็ได้ประกาศในราชกิจจานะจัดตั้งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งขึ้นมานะ ตอนนี้ก็เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยี่สิบ ปีนะครับ ก็ถือว่ามันค่อนข้างจะยาวนานพอสมควรนะครับ ทีนี้ในตลอด ยี่สิบ ปีเนี่ยก็ อยากจะเรียนพวกเรานะเรามีอธิบดีอยู่ สิบสาม ท่านนะฮะ แต่คนปัจจุบันนี้ก็คือท่านโสพลนะทองดีเนี่ยซึ่งเป็นคนที่ สิบสาม ซึ่งถือว่าเป็นคนที่อยู่ในตัวเลขที่เราว่าเป็นตัวเลขนำโชคนะซึ่งท่านเองก็พยายามที่จะส่งเสริมในเรื่องของการจัดการเรื่องของทรัพยากร ทางทะเลและชายฝั่งในหลายเรื่องนะที่เกิดขึ้นในสมัยของท่านนะที่เป็นผลงานดีเด่น เช่น ท่านช่วยสนับสนุนส่งเสริมในการที่จะจัดสร้างสวนพฤกษศาสตร์ป่าชายเลนนานาชาติรเก้านะขึ้นที่จันทบุรีนะฮะซึ่งคิดว่าในต้นปีหน้าก็คงจะสำเร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของชีวมณฑลที่ระนองเนี่ยท่านก็ได้จัดหางบประมาณในการที่ขยายผลขึ้นไปให้เป็นพื้นที่ชีวมณฑลเนี่ยเป็นที่ยอมรับของประเทศชาติ นอกจากนั้นก็มีอีกหลายเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นงานของกรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งเนี่ยผมเรียนว่ามีความก้าวหน้าไปอย่างมากทีเดียวนะเมื่อพูดกับในอดีตที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็ได้ต่อยอดมาจากอดีตนั่นแหละนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงว่า สิ่งที่การจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเนี่ยเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายยุทธศาสตร์และการพัฒนาประเทศเนี่ยผมเรียนพวกเราอย่างนี้นะครับว่าในการพัฒนาประเทศนั้นเนี่ยมันมีแผนในการพัฒนาอยู่สามระดับนะครับ ระดับที่หนึ่งเนี่ยเราเรียกว่าแผนชาติเลยเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเนี่ยซึ่งก็เริ่มตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบเนี่ยยี่สิบ ปีนะครับ อันนี้ก็เป็นแผนระดับที่หนึ่งนะทีนี้แผนระดับที่สองก็คือแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ ซึ่งแผนต่อไปนี่ก็คือแผนที่ฉบับที่ สิบสามนะซึ่งเราจะเริ่มในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งแผนฉบับที่ สิบสาม นี้ก็ถือว่าเป็นระยะสองของยุทธศาสตร์ชาตินะระยะที่หนึ่งก็คือแผน สิบสอง ซึ่งจะสิ้นสุดในปี หกห้า นี้นะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าในแผนระดับที่สองเนี่ยก็คือแผนของพัฒนาฉบับที่ สิบสาม ภารกิจของกรมทางทะเลชายฝั่งเนี่ยมันสอดคล้องกับแผน สิบสาม ของเราคือในแผน สิบสาม นี่เรามีอยู่ สิบสาม หมุดหมายนะฮะเพราะนั้นกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเราเนี่ยมีเกี่ยวข้องอยู่อย่างน้อยสี่หมุดหมายที่สำคัญนะหมุดหมายที่แปดเนี่ยก็หมุดหมายที่บอกว่าเราเราจะจัดการเรื่องของระเบียบในการที่จะสร้าง การเติบโตนะครับในเรื่องของ <coughs> พื้นที่นะครับ ใน เมืองอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยให้มันปลอดภัยและก็ยั่งยืนซึ่งเราก็มีแผนในเรื่องของการปลูกป่าชายเลนในเมืองเกิดขึ้นนะ และก็ในเรื่องของหมุดหมายที่สิบเป็นหมุดหมายที่มีความสำคัญก็คือหมุดหมายในการที่เราจะทำในเรื่องของการ ปรับปรุงในเรื่องของการใช้ประโยชน์ หมุนเวียนนะเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือ Circular Economy และการนำไปสู่สังคม low carbon ต่ำหรือว่า Society Low Carbon เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในเรื่องของทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งเนี่ยเกี่ยวข้องในเรื่องนี้เป็นอย่างมากและที่สำคัญคือในหมุดหมายที่สิบเอ็ดนะครับเป็นหมุดหมายที่เกี่ยวกับเรื่องของภัยพิบัติธรรมชาติและก็เรื่องของสภาพภูมิอากาศนะครับอันนี้เกี่ยวข้องมากนะเราเห็นว่าเราปลูกป่าชายเลนในพื้นที่ชายฝั่งนะครับมีการกัดเซาะชายฝั่งมีการปลูกพืชขึ้นมานะเพื่อป่าชายเลนในหญ้าทะเลบ้างนะเพื่อที่จะเป็นที่เก็บกักในเรื่องของคาร์บอนที่ผมจะกล่าวต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของหมุดหมายที่สิบสามซึ่งเป็นแผนระดับที่สอง ทีนี้แผนระดับที่สามก็คือแผนที่เรากำลังพูดเนี่ยคือกรอบแผนปฏิบัติงานของกระทรวงของกรมกองต่างๆนะครับเพราะนั้นผมคิดว่าเรามีกรอบแผนระดับที่สามเนี่ยแผนปฏิบัติของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งของเราเนี่ยเราก็ได้ทำกรอบนะทั้งนี้ก็ได้ผ่านการกลั่นกรองของบอร์ดของสภาพัฒน์ไปเรียบร้อยนะซึ่งก็กำลังดำเนินการอยู่วันนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเรามองเนี่ยนะว่าในทั้งสามระดับเนี่ยไอ้กรอบการพัฒนาเรื่องของ กรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งเนี่ยเราก็เน้นในเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับชัดเจนนะเป้าหมายที่สิบสี่เนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องกรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งเนี่ยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับก็คือในเรื่องของทรัพยากรในทะเลและชายฝั่งมหาสมุทรอันนี้แน่นอนเพราะนั้นเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืนเป้าหมายที่สิบสี่เนี่ยเป็นภารกิจหลักของกรมทางทะเลและชายฝั่งนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรามองไปแล้วเนี่ยแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคม แห่งชาติฉบับที่สิบสามเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะเพราะนั้นกรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งเนี่ยเราก็ต้องยึดแผนอันนี้หรือยึดหลักการอันนี้ไปขับเคลื่อนภารกิจของเราและสุดท้ายที่ผมอยากจะเรียนก็คือว่าในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยเราเน้นในเรื่องของการพัฒนาเชิงพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นว่ายี่สิบสามจังหวัดที่เรามี ป่าไม้ชายเลนก็ดีมีในเรื่องของปะการังมีหญ้าทะเลในระดับพื้นที่เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะนั้นเราเห็นว่าในการประชุมครั้งนี้เนี่ยพวกเราที่อยู่ในระดับพื้นที่เนี่ยมาร่วมประชุมเพราะนั้นอยากจะให้ทำกรอบที่ชัดเจนว่าเราจะพัฒนายังไงในแผนในการพัฒนาในระดับพื้นที่ของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดการป่าชายเลนก็ดีการจัดการหญ้าทะเลการจัดการในเรื่องของปะการังก็ดีนะหรือการท่องเที่ยวหรือการประมงชายฝั่งอะไรพวกนี้นะเพราะฉะนั้นในเรื่องพื้นที่เป็นเรื่องใหญ่และที่สำคัญก็คือเราจะยกระดับ ฐานรากก็คือเศรษฐกิจของชุมชนนะครับเราก็ทราบในพื้นที่ชายฝั่งทะเลเท่าที่เราศึกษามาเนี่ยเราก็พบว่า ชุมชนในชายฝั่งเนี่ยมันมีประมาณก็เกือบเกือบพันชุมชนนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเราสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนเนี่ยโดยใช้ฐานหรือสินทรัพย์ที่เรามีอยู่กุ้งหอยปูปลาทรัพยากรต่างๆที่จะใช้ประโยชน์จากป่าชายเลนก็ดีจากหญ้าทะเลหรือปะการังก็ดีเนี่ยให้มันได้ประโยชน์สร้างรายได้กับชุมชนอันนี้เราก็ถือว่าเป็นผลงานเป็นสิ่งที่ ภารกิจสำคัญของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับ ทีนี้ผมจะมาพูดในประเด็นที่สำคัญว่าภารกิจที่เราจะต้องทำต่อไปเนี่ยผมมานั่งพิจารณาดูว่าไอ้ กรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งเราเนี่ยเป้าหมายภารกิจที่สำคัญเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะที่จะไปสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติและก็แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในการพัฒนาประเทศซึ่งผมได้พูดมาแล้วนะว่ายุทธศาสตร์ชาติเนี่ยก็คือในยุทธศาสตร์ที่ห้าว่าเราจะทำยังไงให้การดำรงชีวิตของเราให้คุณภาพชีวิต ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับและก็ในหมุดหมายที่แปดที่สิบแล้วก็ที่สิบเอ็ดที่ผมพูดมาแต่ต้นแล้วก็ให้มันสอดคล้องกับการพัฒนาที่ยั่งยืนใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เน้นพื้นที่ โดยเฉพาะชุมชนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า เราจะมองภารกิจที่สำคัญเนี่ยของกรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งได้เจ็ดเรื่องที่สำคัญนะเจ็ดประการนะอยากให้พวกเราเนี่ยลองไปดูที่ว่าในเจ็ดเรื่องที่ผมพูดในวันนี้เนี่ยเรามีแผนปฏิบัติที่ชัดเจนยังไงบ้างนะครับ อันที่หนึ่งนะฮะที่ผมคิดว่าเป็นภารกิจที่สำคัญก็คือหนึ่งเนี่ยเราต้องอนุรักษ์คุ้มครองป้องกันทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลและชายฝั่งนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าณวันนี้เนี่ยหรือปัจจุบันเนี่ยเรามีทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่มันเราต้องอนุรักษ์ปกป้องคุ้มครองอย่างกรณีของป่าชายเลนเราทราบนะครับว่าณวันนี้เรามีป่าชายเลนอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสาม ล้านไร่นะครับและเราก็ต้องอนุรักษ์ให้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญว่าเราต้องอนุรักษ์ของเดิมให้อยู่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ปะการังก็ดีพื้นที่ของหญ้าทะเลก็ดีนะแม้แต่สาหร่ายทะเลนะเราก็ช่วยกันคุ้มครองป้องกันนี่คือภารกิจอันที่หนึ่งที่แต่ละพื้นที่ต้องดูว่ามันมีเท่าไหร่ในพื้นที่ของเรานะครับ อันที่สองเนี่ยต้องสร้างและฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งให้มีสภาพดีขึ้น เราทราบนะว่าวันนี้เนี่ยภัยพิบัติธรรมชาติก็ดีหรือว่าภัยพิบัติจากมือมนุษย์เองเราก็ดีเนี่ยภัยคุกคามเหล่านี้เนี่ยมันทำให้ความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะป่าชายเลนเราต้องยอมรับนะว่ายังมีป่าชายเลนที่มีพื้นที่เสื่อมโทรมก็มีอยู่มากพอสมควร และในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็คิดว่าเราก็ได้สำรวจดูนะให้พวกเราที่อยู่ในพื้นที่ลองสำรวจที่ว่าในแต่ละจังหวัดที่เราดูแลอยู่นั้นเนี่ยที่สามารถปลูกป่าชายเลนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่หาดเลนหรือว่าพื้นที่ที่มีวิกฤตในเรื่องของการกัดเซาะชายฝั่งหรือว่ามีมากน้อยเท่าไหร่นะอันนี้เราต้องมาสร้างขึ้นใหม่และในขณะเดียวกันเราก็ต้องฟื้นฟูทรัพยากรทั้งเรื่องของป่าชายเลนหญ้าทะเลสาหร่ายแล้วก็เรื่องของปะการังให้ดีขึ้นอันนี้คือประการที่สองที่เราต้องทำกรอบและภารกิจให้ชัดเจน อันที่สามก็คือเป็นการป้องกันและฟื้นฟูมลพิษนะหรือระบบนิเวศชายฝั่งทะเล และก็ในเรื่องของมหาสมุทรลึกไปถึงโน้นด้วยนะครับเพราะเราเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ยปัญหามลพิษที่เกิดขึ้นในชายฝั่งในทะเลของเราในมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขยะเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะ ประเทศเราก็ได้ร่วมมือกับภูมิภาคและว่าเรื่องของขยะทะเลในภูมิภาคนั้นเพิ่มขึ้นนะครับในเรื่องของปัญหาเรื่องน้ำเสียเรื่องการตกตะกอนในเรื่องของสภาวะภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงเรื่องการกัดเซาะชายฝั่งทะเลอันนี้เป็นกรอบภารกิจที่สามที่แต่ละพื้นที่ต้องไปดูว่าในพื้นที่อะไรบ้างที่มันมีวิกฤตที่ทำให้มลพิษต่างๆมันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นขยะก็ดีน้ำทะเล สูญหายหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเลกระแสคลื่นกระแสน้ำอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องไปเปลี่ยนให้มันเกิดความสมดุลในระบบนิเวศให้ได้นะก็ให้พวกเราที่อยู่ในพื้นที่ลงไปดูที่ว่าพื้นที่ตรงไหนมันวิกฤตในเรื่องกัดเซาะชายฝั่งก็ดีขยะมากมายก็ดีคุณภาพน้ำเปลี่ยนแปลงนะมลพิษต่างๆเกิดขึ้นในทะเลซึ่งพวกนี้มันก็มีทำให้มันเกิดลูกโซ่เชื่อมโยงไปถึงเรื่องของสัตว์น้ำและในที่สุดก็มาสู่พวกเรานะเพราะมันเป็นโซ่อาหารนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สาม เรื่องที่สี่นี่ก็คือการที่เราจะเปลี่ยนในเรื่องของการใช้ประโยชน์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งของเราเนี่ยให้มันสมดุลกับระบบนิเวศและก็ให้มันมีความยั่งยืนนะ เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าในเรื่องของทรัพยากรป่าชายเลนก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพยากรทางด้านการประมงก็ดีเรื่องหญ้าทะเลเรื่องปะการัง เราต้องทำแผนให้ชัดเจนนะครับว่าเราจะใช้ประโยชน์อย่างนี้ยังไงเราจะให้ชุมชนเข้าไปเก็บเกี่ยวพืชผลในป่าชายเลนในเรื่องของการจับสัตว์น้ำชายฝั่งการใช้เครื่องมือยังไง หรือว่าในเรื่องของการที่เราจะ <coughs> ให้มีการท่องเที่ยวยังไงไม่ให้กระทบกับระบบนิเวศการใช้ประโยชน์พวกนี้นะโดยเฉพาะชุมชนเนี่ยเราต้องให้การศึกษานะครับให้ความรู้กับชุมชนในเรื่องเหล่านี้เพราะว่าทรัพยากรพวกนี้เราต้องใช้ให้มันเกิดอย่างยั่งยืนและก็สมดุลนะตามเป้าหมายของการพัฒนา ที่ของ ยู เอ็น หรือของสหประชาชาติอยากเห็นนะครับอันนี้ก็คือประการที่สี่นะครับ ในประการที่ห้าก็คือการวิธีการจัดการบริหารทรัพยากร ทะเลและชายฝั่งครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการจัดการบริหารเราต้องไปทำระบบว่าเรามีปัญหาอะไรเรามีความต้องการอะไรที่เป็นปัญหาในการขับเคลื่อน ในการจัดการบริหารเช่นเรื่องของฐานข้อมูลเรามีพร้อมมากน้อยแค่ไหนลองไปดูที่ว่าฐานข้อมูลเดี๋ยวนี้ถ้าใครก็มาถามเราว่าหนึ่งพื้นที่ป่าชายเลนส่วนไหนมีเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ชุมชนไหนใช้ประโยชน์ยังไงมีกี่ชุมชนพื้นที่ตรงไหนเอาสามารถมาฟื้นฟูได้อะไรพวกนี้เราต้องมีข้อมูลพวกนี้ไว้ให้ครบถ้วนนะ ในเรื่องของกฎระเบียบต่างๆที่มันเอื้ออำนวยในการที่จะมาช่วยในการ มีส่วนร่วมของชุมชนเนี่ยมันมีกฎหมายการมีส่วนร่วมระเบียบต่างๆอะไรขึ้นมานะครับเรื่องของบุคลากรเราสร้างคนให้มีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์มากน้อยแค่ไหนนะครับในเรื่องของงบประมาณต้องจัดสรรให้มันสมดุลในหน่วยงานในพื้นที่ต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งแต่ที่สำคัญมากก็คือทรัพยากรทางเลชายฝั่งเนี่ยเราจะทำกลุ่มเดียวไม่ได้นะต้องทำเชิงบูรณาการนะต้องหาการมีส่วนร่วมเท่าที่เราทราบเราก็มีพรบเกี่ยวกับศรชลนะคือเราสามารถที่จะให้ทางทหารเรือเขาเข้ามามีบทบาทช่วยเหลือเรานะครับในกรณีที่มีวิกฤตเรื่องเรื่องต่างๆไม่ว่าภัยพิบัติธรรมชาติเรื่องของ การกัดเซาะชายฝั่งหรือว่าการจัดสรรน้ำเช่นกรณีเรื่องของแรงงานอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้การจัดการทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งเราจะทำยังไงเนี่ยให้มันพัฒนาไปสู่ความยั่งยืนให้ได้นะครับ ทีนี้ในประการที่หกเนี่ยคือเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเราต้องยอมรับว่า ในโลกเราเนี่ยนะพื้นที่ที่มีชายฝั่งและมีป่าชายเลนอยู่เนี่ยหรือมีหญ้าทะเลอยู่มากเนี่ยก็มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบประเทศทั่วโลกนะครับที่อยู่ในเขตร้อนหรือเขตกึ่งโซนร้อนเนี่ยเพราะฉะนั้นในการใช้ทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งเนี่ยเราต้องร่วมมือกันนะฮะ และที่สำคัญคือเรามองในภูมิภาคของเรานะครับ ว่าในเรื่องของการเชื่อมโยงระหว่างชายฝั่งของเราเราจะเห็นว่าชายฝั่งของเราเนี่ยทางทางด้านอ่าวไทยก็ดีซึ่งมีความยาวประมาณเกือบ สองพัน กิโลเมตรเนี่ยหรือทางฝั่งอันดามันตั้งแต่ระนองลงไปถึงจังหวัดสตูลอะไรพวกนี้ก็ยาวประมาณพันหนึ่งก็ตีสักประมาณ สามพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรและชายฝั่งเราก็ติดต่อไปเรื่องของทางอ่าวไทยก็ติดต่อไปทางเวียดนามติดต่อไปทาง ฮ่องกงอะไรพวกนี้ไปทางเขมรอะไรพวกนี้มันมีความเชื่อมโยงกันหมดนะในทางอันดามันก็ติดต่อไปทางบังกลาเทศอินเดียมันเราจะเห็นว่าความเชื่อมโยงของชายฝั่งสัตว์น้ำต่างๆที่มัน หากินไปตามอ่าวไทยก็ดีไปทะเลจีนใต้ก็ดีมันมีความเชื่อมโยงไปหมดนะครับเรื่องของสภาวะโลกร้อนพวกนี้เราต้องไปศึกษาว่ากระแสโลกต่างๆเนี่ยเข้าไปถึงไหนเรื่องของการใช้คาร์บอนเครดิตต่างๆเรื่องการอนุรักษ์ป่าชายเลนเพื่อการที่จะ เก็บกักคาร์บอนในเรื่องของการเก็บกักคาร์บอนทางเรื่องของหญ้าทะเลก็ดีเรื่องของปะการังก็ดีหรือว่าสาหร่ายทะเลก็ดีอันนี้ก็เป็นการส่งเสริมในเรื่องของภารกิจกับต่างประเทศนะซึ่งเราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้นะเพราะว่าชายฝั่งมันก็ต่อเชื่อมกันในเรื่องของปัญหาโลกร้อนเนี่ยมันก็เกิดไปทั่วประเทศนับวันจะรุนแรงมากขึ้นซึ่งเราก็เห็นอยู่และเราก็คิดว่าในเรื่องทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งนั้นเนี่ยมันสามารถเก็บกักคาร์บอนจากบรรยากาศได้เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นป่าชายเลนก็ดีไม่ว่าจะเป็นหญ้าทะเลหรือแม้แต่กระรังหรือสาหร่ายนะครับเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่เราต้องวิจัยนะที่สำคัญต้องวิจัย และสร้างนวัตกรรมขึ้นมานะฮะเพราะการวิจัยเท่านั้นนะที่เราจะสามารถที่จะใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนได้นะครับถ้าเราบริหารโดยไม่มีผลงานวิจัยไม่มีการทำนวัตกรรมไม่มีการเผยแพร่ความรู้ให้ไปสู่ผู้ที่มีความเกี่ยวข้องในทุกเรื่องเนี่ยมันก็ทำการใช้ประโยชน์ทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนไม่มีทางจะเป็นไปได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยใช้องค์ความรู้ต่างๆเนี่ยไปขยายไปให้ความรู้ประชาสัมพันธ์กับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐก็ดีภาคเอกชนนักเรียนครูบาอาจารย์นะครับอบต.
ถ้าเราเข้าใจร่วมกันเนี่ยผมว่าการทำงานในเรื่องการจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเนี่ยผมว่าเป็นไปได้และก็ยั่งยืนได้นะครับสุดท้ายประการที่เจ็ดก็คือการติดตามและก็ตรวจสอบประเมินผลนะครับงานทุกอย่างเนี่ยถ้าเราทำไปแล้วเราไม่มีการติดตามตรวจสอบประเมินผลเนี่ยผมคิดว่าแนวทางที่เราจะมาปรับปรุงพัฒนาเนี่ยยากนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนพวกเราเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยลองไปดูที่ว่าหกเดือนหนึ่งปีลองไปดูที่ว่าผลงานตามแผนที่เราวางไว้ว่าเราจะทำสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีนั้นเนี่ยมันมีอะไรที่สำเร็จไปแล้วมีอะไรที่กำลังดำเนินการหรือมีอะไรบ้างที่ยังไม่ดำเนินการมีปัญหาอุปสรรคยังไงถ้ามีปัญหาที่เราสามารถแก้ได้ในระดับพื้นที่ก็แก้ไป ถ้าแก้ไม่ได้ระดับพื้นที่แก้ได้ในระดับบริหารในระดับกระทรวงก็แก้ไป ถ้าในระดับกระทรวงไม่ได้ก็ไปถึงครม.เราก็ว่าไปตามระบบเพื่อให้การจัดการเนี่ยมันสามารถบรรลุเป้าหมายไปได้นะครับ ผมว่าทั้งเจ็ดประการนี้อยากให้พวกเราลองไปจดดูนะฮะไปจดเสร็จแล้วก็พวกเราที่อยู่ในพื้นที่ก็ลองไปดูซิว่ากรอบต่างๆแผนงานต่างๆเนี่ยได้ควบคุมไปทั้งเจ็ดเรื่องนี้ไหมผมเชื่อเหลือเกินถ้าพวกเราเนี่ยได้ทำแผนที่ดีและก็ผสมประสานกันนะครับมีความเชื่อโยงกันแต่ที่สำคัญผมอยากให้พวกเราได้เรียนรู้ร่วมกันนะ ว่าหน่วยงานที่เราอยู่ในป่าชายเลนการจัดการหน่วยงานทางด้านอ่าวไทยนะซึ่งมีอยู่หลายหน่วยงานกับทางด้านอันดามันก็มีอยู่หลายหน่วยงาน แล้วก็ไปลองไปคุยปรึกษาหารือกันนะครับว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยมันมีปัญหาอะไรซึ่งบางคนก็แก้ไขได้เก่งบางคนก็อาจจะคิดไม่ออกอะไรพวกนี้ถ้าเราได้มาประชุมร่วมกันโดยเฉพาะในการประชุมวันนี้นะเป็นการประชุมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมเชื่อเหลือเกินว่าการประชุมในวันนี้เนี่ยตาม รายการที่ผมได้เห็นนะครับก็ท่านอธิบดีก็จะได้มากล่าว เพราะว่าท่านเองก็จะเกษียณอายุราชการในปีนี้นะครับแล้วก็ท่านคงจะมาฝากอะไรพวกเราไว้ในสิ่งที่ท่านอยากเห็นในอนาคตนะครับแล้วก็ได้ต่อยอดผลงานที่ทำมาแล้วนะและผมเชื่อว่าอธิบดีคนใหม่เนี่ยก็คือคุณอรรถพลนะที่จะมาเนี่ยก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงนะเป็นคนเอาจริงเอาจังในการทำงานนะผมเชื่อว่าเท่าที่ผมมองดูเนี่ยนะครับ ในด้านบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นทางด้านระดับอธิบดีก็ดีนะครับในระดับผู้บริหารระดับสูงก็ตามหรือว่าพวกเราทุกคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยถ้าเราสามารถร่วมมือกันนะครับขับเคลื่อนไปด้วยกันนะพลิกโฉมนะเดี๋ยวนี้ ส่วนมากจะใช้คำนี้นะคือพลิกโฉมในการปฏิรูปนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเราทำได้ ทำงานร่วมกันนะพลิกโฉมเดินทางร่วมกันและก็เดินทางไปในการพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและในเรื่องของทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ผมเชื่อว่ากรมทางทะเลและชายฝั่งเนี่ยจะเป็นต้นแบบในการจัดการเรื่องของทรัพยากร ซึ่งเป็นของพวกเราทุกคน โดยเฉพาะทรัพยากรทางทะเลชายฝั่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องป่าชายเลนก็ดี ไม่ว่าเป็นหญ้าทะเลหรือปะการัง หรือสาหร่าย หรือว่าทรัพยากรประมง ทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งนั้น ผมเชื่อเหลือเกินว่าเราจะต้องรักษาไว้ ซึ่งมันเป็นสมบัติของทุกคน และสิ่งที่เราจะต้องเก็บรักษาไว้ให้ดีก็คือเพื่อลูกหลานของเราในอนาคตข้างหน้าต่อไปนะครับ เพราะนั้นผมคิดว่าทั้งหมดที่ผมพูดวันนี้เนี่ยก็ขอให้พวกเราทุกคนที่ทำงานอยู่ใน กรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งเอาไปคิดนะครับ และก็ทำร่วมกันนะครับ ผมก็คงจะมีแค่นี้สำหรับงานงานการประชุมประจำปีครั้งนี้ ผมคิดว่าการประชุมครั้งนี้คงจะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ และก็ขอให้พวกเรามีความสุขกับการทำงานนะครับ และก็ทำงานร่วมกันเป็นอย่างดี และผมเชื่อว่าผลงานต่างๆของกรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่ง จะเป็นผลงานที่ดี และเป็นภาพลักษณ์ที่ดี และเป็นความหวังของประเทศชาติ และเป็นความหวังของชุมชน ในพื้นที่ต่างๆนะครับ ที่จะเห็นการขับเคลื่อนของเรา ที่จะเก็บเอาไว้ให้ลูกหลานทรัพยากรทางทะเลชายฝั่ง ลูกหลานของเราต่อๆไปนะครับ ก็ขอจบแค่นี้ขอขอบคุณและก็สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ